สวัสดีครับ มานะครับ วันนี้จะมาคุยในหัวข้อ 4 อาหารเสริมที่ควรทานในช่วงที่ไวรัสระบาดว่าต้องทานอะไรบ้าง ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากขอให้ทุกคนเนี่ยช่วยกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ Subscribe Facebook Fanpage อย่าฝากชีวิตไว้กับหมอ แล้วก็ YouTube Channel อย่าฝากชีวิตไว้กับหมอด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับว่าในช่วงที่โคโรนาไวรัสระบาดเนี่ยเราต้องทานอาหารเสริมตัวไหนกันบ้าง ตัวแรกเลยนะครับที่สำคัญสุดก็คือวิตามิน D3 วิตามิน D3 เนี่ยก็คือจะช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันของเราด้วย วิตามิน D3 เนี่ยถ้าเกิดเวลาทานในผู้ใหญ่ทั่วๆไปเนี่ยจะให้ทานวันละประมาณ 5,000 IU ส่วนถ้าเกิดเป็นในเด็กเนี่ยก็ให้ทานวันละ 1,000 IU แต่ทีนี้ก็คือเราตัดเด็กกับผู้ใหญ่เนี่ยคือเด็กต่ำกว่า 12 ลงมาตั้งแต่ 12 ลงมาจัดเป็นเด็ก ถ้าเกิน 12 ไปก็จัดเป็นผู้ใหญ่ ก็ผู้ใหญ่ให้ทานวันละ 5,000 IU แต่ในช่วงที่ไวรัสระบาด หรือเราต้องการจะ boost ภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยเพิ่มขึ้นมาก็คือให้ทาน double dose ไปเลย ทานเป็นวันละ 10,000 IU ได้เลย ส่วนในเด็กเนี่ยก็จะให้ทานเป็นวันหนึ่ง 2,000 IU ได้เลย เวลาทานทานยังไงวิตามินดีเนี่ยเป็นวิตามินที่ละลายในไขมัน เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราทานพร้อมอาหารจะดีกว่า เวลาทานวิตามินดีเนี่ยก็คือจะแนะนำให้ทานพร้อมกับอาหารมื้อไหนก็ได้ ต่อมาเนี่ยสมมุติว่าถ้าเราเป็นห่วงเรื่องว่าทานไปแล้วเนี่ยถ้าเราอยากตรวจเช็คดูว่าระดับมันได้หรือยัง ปกติแล้วเนี่ยวิตามินดีเนี่ยอยากให้มีระดับเกิน 30 ขึ้นไป ถ้าต่ำกว่า 30 ถือว่าต่ำ แต่ว่าถ้าเกิดเราอยากให้ภูมิเราดีขึ้น เวลาไปตรวจเช็คระดับวิตามินดีเนี่ยก็คือเวลาเราเช็คเราจะเช็ควิตามินดี total หรือว่า total วิตามินดีว่ามีวิตามินดีอยู่เท่าไหร่ ก็คืออยากให้เกิน 50 ขึ้นไป ถึงจะช่วยในเรื่องของเสริมภูมิคุ้มกันได้ ต่อมาตัวที่ 2 ก็คือวิตามินซี วิตามินซีเนี่ยในผู้ใหญ่ก็ทานวันละ 1,000 มิลลิกรัม ในเด็กเนี่ยอาจจะทานประมาณ 300-500 มิลลิกรัมต่อวัน ทีนี้ในช่วงไวรัสระบาดอีกเช่นกัน ในผู้ใหญ่อาจจะทานเป็น 2 เท่า ก็คืออาจจะทานเป็นวันละ 2,000 ก็ได้ แล้วก็ในเด็กเนี่ยอาจจะทานเป็นสักประมาณ 500 ถึง 1,100 ได้เลย ก็ขึ้นอยู่กับอายุแหละว่าเด็กขนาดไหน ทีนี้วิตามินซีเนี่ยจะไม่เหมือนวิตามินดีและเพราะว่าวิตามินซีละลายในน้ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะกินเวลาไหนก็ได้ กินตอนพร้อมอาหารหรือไม่พร้อมอาหารก็ได้ แต่ว่าวิตามินซีเนี่ยไม่แนะนำให้กินก่อนนอน จะไม่ชอบให้ทานวิตามินซีช่วงเย็นๆหรือก่อนนอน เพราะว่าวิตามินซีเนี่ยเวลาถ้ามันเกินเนี่ยมันก็จะขับออกทางปัสสาวะ ทีเนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าเราทานวิตามินซีในช่วงกลางวัน แล้วเรายังมีการทานน้ำแล้วก็ไปเข้าห้องน้ำอยู่เรื่อยๆเนี่ยวิตามินซีที่มันจะต้องขับออกเนี่ยมันก็จะขับออกได้โดยปกติ ทีนี้ถ้าเกิดตอนกลางคืนเนี่ยเราไม่ได้ลุกไปเข้าห้องน้ำเวลาที่วิตามินซีเนี่ยมันจะมาคั่งอยู่ตามระบบทางเดินปัสสาวะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็อาจจะมีความเสี่ยงในการที่จะเกิดนิ่วได้ง่ายขึ้น เพราะฉะนั้นก็คือวิตามินซีจริงๆแล้วจะทานพร้อมหรือไม่พร้อมอาหารก็ได้ แต่ไม่แนะนำให้ทานก่อนนอนหรือช่วงค่ำๆทีนี้มีอีกประเด็นหนึ่งวิธีการ เลือกวิตามินซีเพิ่มเติมนิดนึงฟอร์มของวิตามินดีที่แนะนำให้ใช้คือวิตามิน D3 วิตามินดีที่พบเจอได้บ่อยก็จะมี D2 กับ D3 ก็คือแนะนำให้ใช้ D3 มากกว่า ทีนี้มาพูดเรื่องของฟอร์มวิตามินซีกัน ฟอร์มวิตามินซีเนี่ยจริงๆแล้วฟอร์มที่ดีนะครับคือเป็น sustain release หรือ slow release ก็ได้ sustain release เนี่ยคำที่จะเขียนนอกจากมี slow release sustain release แล้วก็จะมี time release วิตามินซีเนี่ยถ้าเป็น sustain release หมายความว่ามันจะค่อยๆแตกตัวออกมา แล้วร่างกายเราจะค่อยๆดูดซึมได้ sustain release เนี่ยสมมติว่าทานไปเนี่ยมันจะค่อยๆปล่อยออกมาภายใน 12 ชั่วโมง ร่างกายเราเนี่ยสมมติว่าทานไป 1 หรือ 2,000 เนี่ยมันก็จะค่อยๆดูดซึมเข้าไปได้ แต่สมมติว่าถ้าเกิดเป็นวิตามินซีประเภทที่ไม่ได้เป็น sustain release เนี่ยพอเวลาสมมติว่าเราทานเข้าไป 1,000 แล้วมันแตกตัวออกมาทีเดียวเนี่ยร่างกายเราจะดูดซึมได้ไม่ทัน จะดูดซึมได้เนี่ยประมาณสักแค่ 200 เท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอีก 800 ที่เหลือเนี่ยมันก็จะขับทิ้ง มันก็จะไม่ได้รับประโยชน์ตรงนั้น ทีนี้ถ้าเกิดคนที่หาฟอร์มที่เป็น sustain release ไม่ได้ทำยังไง สมมุติว่าถ้าเกิดมีของเดิมอยู่แล้วละกันนะครับ สมมุติว่าถ้าเกิดเวลาจะทาน ถ้าเกิดเป็นเม็ด1,000ให้หักครึ่งแล้วทานทีละ 500 ก็พอ สมมุติว่าถ้าเกิดจะทาน 2,000 เนี่ยอาจจะทานทีละ 500 ทุกชั่วโมงก็ได้นะครับในช่วงเช้า สมมติเราจะทาน 8 โมง 9 โมง 10 โมง 11 โมงอย่างเงี้ยครั้งละ 500 500 ทีนึงเนี่ยมันก็จะดูดได้แค่สัก 200 อะไรประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากให้ได้เหมือนแบบถึงเป็นพันกว่าขึ้นไปเนี่ยเราอาจจะต้องทานเป็นแบบ 2-3 พันน่ะก็ทานได้ทุกชั่วโมงเลยหักครึ่งก็ได้ทีละ 500 กินทีละ 500 กินทุกชั่วโมง แบบนี้ก็จะทำให้มันค่อยๆดูดซึมไปได้ ถ้าหาแบบ sustain release ไม่ได้ วิตามินซีเนี่ยก็จะช่วยเรื่องของภูมิเหมือนกัน แล้วก็ตัวไวรัสเองเนี่ยจะไม่ชอบอยู่ในสภาวะที่วิตามินซีสูงๆ ในคนที่ร่างกายเราเนี่ยมีวิตามินซีในระดับสูงๆเนี่ยไวรัสจะอยู่ไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลยแนะนำให้ทานวิตามินซีไว้ เหมือนตอนนี้ที่จีนเนี่ยเวลาที่เขารักษาคนที่เป็นติดไวรัสโคโรนาเนี่ยก็คือเขามีการดริปวิตามินซีขนาดสูงอาจจะสูงถึง 25 กรัมต่อวันเนี่ยเข้าไปในร่างกาย พอเวลาที่มีวิตามินซีสูงๆเหล่านี้ในเลือดเนี่ยบางทีไวรัสมันอยู่ไม่ค่อยได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิตามินซีก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่แนะนำให้ทานกัน ต่อมาตัวที่ 3 ก็คือ zinc zinc เนี่ยเป็นตัวที่ช่วยเรื่องของภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว ฟอร์มของ zinc ที่แนะนำให้ทานคือฟอร์มที่เป็น chelate zinc ทานสักวันหนึ่งประมาณ 50 มิลลิกรัม ก็คือให้ทานพร้อมอาหารเลย ก็คือกินให้มันคลุกเคล้าไปกับอาหารนี่แหละ สิ่งเหล่านี้เป็นอาหารเสริม เราเสริมไปในอาหารเพื่อทำให้อาหารของเราเนี่ยมีวิตามินมีแร่ธาตุต่างๆ มากขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยแนะนำให้ทานคลุกเคล้าไปกับอาหารเลย ทีนี้โดสที่หมอพูดไปคือ 50 มิลลิกรัมของ chelate zinc เนี่ยคือให้ทานในผู้ใหญ่ ส่วนในเด็กทำยังไง ในเด็กเนี่ยอาจจะแนะนำให้เด็กอมไมบาซิน zinc แล้วก็ผู้ใหญ่ก็จะแนะนำให้อมไมบาซิน zinc เหมือนกัน ถ้าไปในที่ที่แออัด เช่นไปในสนามบินหรือในที่ที่มีความเสี่ยง เพราะว่าการที่เรา ทาน zinc ที่เป็นเม็ดเข้าไปเนี่ย50 มิลลิกรัมเนี่ยมันก็ทำให้ภูมิของร่างกายดีขึ้น แต่ว่าถ้าเราทาน zinc แบบอมคลิปที่แล้วหมอเคยพูดไปแล้วว่าเวลา zinc ที่อมเนี่ยอมอยู่ในช่องปากช่องคอเนี่ยจะทำให้ไวรัสมันเข้าไปโตไม่ได้ในช่องปากช่องคอเราเนี่ยมันจะสามารถฆ่าตัวไวรัสได้ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยในที่ที่มันแออัดสนามบินต่างๆเนี่ยให้อม zinc ไว้ตลอดเลย ให้อมตัวไมบาซิน zinc ขนาดไหนที่จะสามารถฆ่าไวรัสในช่องปากช่องคอได้ คือต้องเกิน 15 มิลลิกรัมขึ้นไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอมไมบาซิน zinc ประมาณ 8 เม็ดต่อวัน เพราะฉะนั้นเนี่ยในใครที่จะต้องไปสนามบินวันนั้นน่ะก็ขอให้อมไมบาซิน zinc ทั้งวันอมเรื่อยๆ ระหว่างที่อยู่ในสนามบิน ระหว่างที่ขึ้นเครื่องบินเนี่ยก็คืออมเรื่อยๆทีละเม็ดทีละเม็ดไปเรื่อยๆ แล้วก็วันนั้นเนี่ยอมให้ได้ 8 เม็ด ถ้าพาเด็กน้อยหรือต่างไปก็คือระหว่างช่วงขึ้นเครื่องบินรอเครื่องบินขึ้นเนี่ยให้เด็กอมเรื่อยๆ เพราะว่ามันก็สมมติว่าถ้าเกิดเราได้รับไวรัสเข้าไป zinc ในช่องปากช่องคอเนี่ยจะสามารถฆ่าไวรัสได้ สรุปก็คือว่า chelate zinc แบบกินแบบกลืนเข้าไปเนี่ยให้กินวันละ 50 มิลลิกรัม แต่ว่าถ้าเป็นแบบอมจากไมบาซิน zinc เนี่ยนะครับไมบาซิน zinc เม็ดหนึ่งจะมี zinc ประมาณ 2 มิลลิกรัมเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทานวันหนึ่ง8 เม็ดต้องให้เกิน 15 มิลลิกรัมขึ้นไป ก็คือจะแนะนำให้ใช้เวลาที่ไปอยู่ในที่ที่มันแออัดไปสนามบิน ไปห้างสรรพสินค้าไปอะไรต่างๆ ถ้าจำเป็นต้องไปก็ทาน zinc แบบอมไว้ด้วยก็จะช่วย ทีนี้ต่อมาตัวสุดท้ายตัวที่ 4 และก็คือเมลาโทนิน ในศูนย์ที่รักษามะเร็งแบบทางเลือกเนี่ยจะใช้เมลาโทนินในขนาดที่สูงมาช่วยเรื่องของปลุกระบบภูมิคุ้มกันในผู้ป่วยมะเร็ง เพราะว่าคือในผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยจะเป็นคนที่ภูมิคุ้มกันต่ำเลยเกิดมะเร็งขึ้นมาได้ ทีเนี้ยเวลาเขารักษามะเร็งเนี่ยเขาก็ต้องการจะปลุกภูมิคุ้มกันขึ้นมาเพื่อฆ่าเซลล์มะเร็ง สิ่งหนึ่งที่ใช้ก็คือเมลาโทนินนี่แหละ ในผู้ป่วยมะเร็งเนี่ยจะใช้เมลาโทนินขนาดสูงประมาณ 20-40 มิลลิกรัมต่อวันเลย แต่ว่าในคนธรรมดาอย่างเราถ้าหวังเพื่อที่จะป้องกันไวรัส โดยทั่วไปเนี่ยหมอเคยแนะนำการใช้เมลาโทนินเพื่อสุขภาพแนะนำให้ทานวันละ 1 มิลลิกรัมก็พอ แต่ว่าในช่วงไวรัสระบาดเนี่ยหมอแนะนำให้เพิ่มปริมาณขึ้น อาจจะเพิ่มเป็น 3-5 มิลลิกรัมก่อนนอน ทีนี้เมลาโทนินเนี่ยมันจะมี 2 รูปแบบ รูปแบบหนึ่งคือเป็นรูปแบบที่ใช้อมใต้ลิ้นนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งเป็นรูปแบบที่ใช้ในการกลืนเข้าไป โดยทั่วไปเนี่ยหมอแนะนำให้ใช้รูปแบบอมใต้ลิ้น เพราะว่าออกฤทธิ์เร็ว ช่วงนี้ก็อาจจะอมใต้ลิ้นไว้ 3-5 มิลลิกรัมก็ได้สำหรับผู้ใหญ่นะ ในเด็กเนี่ยอาจจะไม่จำเป็น แล้วทีนี้ในเด็กเราจะทำยังไงบ้าง ในเด็กเนี่ยก็คือจะแนะนำให้เขานอนเร็วนอนให้พอ เพราะว่าการนอนเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องของภูมิคุ้มกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนอนไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่แหละต้องทำให้ดีคือต้องนอนให้พอ แล้วก็ต้องนอนเร็วเข้านอนหัวค่ำส่วนจะเพิ่มเมลาโทนินในเด็กได้ยังไง ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเรื่องของห้องให้นอนในห้องที่มืดไม่ต้องเปิดโคมไฟก็จะทำให้เมลาโทนินดีขึ้น หรืออีกอย่างหนึ่งที่เพิ่มเติมก็คือช่วงนี้นะครับช่วงไวรัสระบาดอาจจะใช้ผ้าปิดตาเลยผ้าปิดตาทำให้เหมือนมันมืดมากขึ้นเมลาโทนินโดยธรรมชาติก็จะหลั่งได้ดีขึ้น ในเด็กก็ยังไม่ต้องทานให้ใช้ผ้าปิดตาเอาละกัน ก็ สุดท้ายฝากไว้อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่ภูมิของเราเนี่ยจะแข็งแรงได้เนี่ยอยู่ที่เรื่องของความเครียดอย่าเครียด ถ้าเรามีความสุขไม่เครียดภูมิของเราจะดี แล้วก็ข้อ2อย่างนึงก็คือเรื่องนอนที่พูดไปแล้วนอนให้ดีนอนให้เร็วก็จะช่วยเสริมภูมิของเราขึ้นมาได้ วันนี้จะมาคุยในหัวข้อ การรุกรานปอดของเชื้อโควิด 3 ระยะนะครับเรารู้กันอยู่แล้วว่าเชื้อไวรัสโควิด -19 เนี้ยมักจะโจมตีที่ปอดเป็นหลักจะแบ่งออกเป็น 3 ระยะด้วยกัน ระยะที่ 1 คือระยะที่เชื้อโควิดเข้าไปในทางเดินหายใจ แล้วก็เข้าไปที่เซลล์ปอดนะครับผมพอเวลาที่เชื้อโควิดเข้าไปในเซลล์ปอดเนี่ย จะแบ่งตัวและเพิ่มปริมาณในเซลล์ปอด อันนี้จัดอยู่ในระยะแรกนะครับ ซึ่ง ในระยะแรกเนี้ยถ้าเกิดระบบภูมิคุ้มกันของเราทำงานได้ดี ภูมิคุ้มกันก็จะมาจัดการฆ่าแล้วก็ทำลายเซลล์ที่ติดเชื้อนี้ให้หมดไปนะครับ กลุ่มคนเหล่านี้ก็จะไม่มีอาการเลย หรือมีอาการเพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น แล้วก็หายได้เองนะครับ หรือว่าสามารถรักษาตัวเองอยู่ที่บ้านได้ แต่ต่อมาระยะที่ 2 คือ ภูมิคุ้มกันของเราเองไม่สามารถกำจัดเชื้อนี้ได้ตั้งแต่ระยะแรก เมื่อตัวไวรัสแบ่งตัวมากถึงปริมาณหนึ่งนะครับ เซลล์นี้จะแตกออกและถูกทำลาย เชื้อไวรัสปริมาณเยอะๆเหล่านี้จะแพร่กระจายออกไปที่เซลล์ปอดเซลล์อื่นๆนะครับ ถ้าผ่านพ้นระยะแรกไปแล้ว แล้วเซลล์ภูมิคุ้มกันเรายังจัดการมันไม่ได้ ในระยะ2เนี่ย เซลล์ปอดจะติดเชื้อเยอะขึ้น แล้วเซลล์ภูมิคุ้มกันเนี่ยจะต้องเรียกพรรคพวกมาเพิ่มขึ้น เซลล์ภูมิคุ้มกันจะโจมตีเซลล์ปอดในปริมาณที่เยอะมากๆ ทำให้เซลล์ปอดเนี่ยได้รับความเสียหายเยอะ ถ้าถึงในระยะที่ 2 นี้แล้วเนี่ยจะเป็นระยะที่ปอดเริ่มถูกทำลายมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ป่วยจะมีอาการได้เยอะและจะมีหอบเหนื่อยมีอะไรตามมา ซึ่ง ถ้าเข้าถึงระยะที่ 2 นี้แล้วเนี่ยจะเป็นคนป่วยที่ต้องนอนพักรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ต่อมาในระยะที่3เนี่ยคือระยะที่ปอดเริ่มเสียหายหนักมากขึ้นนะครับ คือเป็นระยะที่เซลล์ปอดเริ่มมีการเสียหายอย่างถาวรนะครับผม เพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเป็น 3 ระยะที่พูดถึงกันนะครับ ทีนี้ความสำคัญมันอยู่ที่ว่าเราเนี่ยต้องพยายามรักษาภูมิคุ้มกันของร่างกายให้ดีนะครับ เพื่อที่จะให้สามารถหยุดโรคได้ตั้งแต่ในระยะที่1นะครับ การดูแลภูมิคุ้มกันของตัวเองให้ดีทำยังไงบ้าง ก็คือเรื่องของตั้งแต่ไม่เครียด เพราะเครียดจะทำให้ภูมิตกนะครับ พยายามนอนให้ดี นอนให้พอนะครับ การนอนที่ดีจะทำให้ภูมิคุ้มกันแข็งแรงนะครับ แล้วก็อย่าทานน้ำตาลเยอะ น้ำตาลจะทำให้ภูมิตก หรือถ้าจะให้ดีควรทำ IF Intermittent Fasting ร่วมไปด้วยก็จะดีมากเลยนะครับ หวังว่าจะได้ประโยชน์กันวันนี้ฝากไว้เท่านี้ครับ ขอบคุณครับ